ความคืบหน้าล่าสุดสำหรับกรณีที่มีชาวบ้านออกมาอ้างว่าไม่เจอลุงพลในวันที่ค้นหาน้องชมพู่นั้น ล่าสุดจากเพจเฟซบุ๊กทนายนิทัศน์ ประเสริฐเนติกุลได้ออกมาโพสต์โดยมีใจความระบุว่า เจอข่าวอมฤตทีวีตามเกาะติดพยานที่ให้ข่าวลุงพลในเชิงลบ พยานคนนี้เป็นหญิงวัยกลางคนไม่ใช้ชื่อจริงดูไม่ออกเพราะกล้องเบลอภาพ แต่คนในหมู่บ้านเห็นคงจำได้ เป็นคนในหมู่บ้านกกอก ชัวร์ พยานยืนยันว่าช่วงบ่าย 2 ถึง 4 โมง ชาวบ้านแบ่งเป็น2ทีม แยกเป็นหญิง 9 และชาย 16 เดินตามหาน้องชมพู่ที่บริเวณเชิงเขา โดยมีภาพถ่าย2ภาพมาแสดงให้เห็นว่า ในกลุ่มผู้ชายไม่ปรากฏภาพลุงพล ไม่ทราบว่าลุงพลหายไปไหน มาเห็นลุงพลในช่วง4 โมงเย็น เดินเหม่อลอยไปเรื่อยๆ ช่วงบ่าย4 โมงครึ่ง ขณะเดินบริเวณสวนยางใกล้บ้านลุงพล เห็นลุงพลอีก และเห็นมีกระสอบตกอยู่ใกล้ลุงพล จึงตะโกนถามลุงพล ในกระสอบมีอะไร แต่ลุงพลไม่ได้หันมาตอบ เดินเหม่อลอยจากไป หลังจากนั้นตนจึงไปเหยียบกระสอบ ปรากฏมีดินหรือปุ๋ยคอกทะลักออกมา จากการนำเสนอข่าวดังกล่าว เห็นชัดเจนว่าเป็นการชี้นำให้คนสงสัยลุงพล เกี่ยวกับการหายตัวไปช่วงเวลาหนึ่ง การเหม่อลอยและกระสอบปุ๋ยที่ตกอยู่ใกล้ลุงพล ดังนั้นเพื่อให้คนส่วนใหญ่หายสงสัย ทนายขอแก้ต่างให้ลุงพลแบบหยาบๆดังต่อไปนี้ 1. ลุงพลกลับจากส่งพระถึงบ้านประมาณบ่าย 2 โมง และแวะกินข้าวที่บ้าน ใครจำไม่ได้ หลังจากนั้นประมาณ 2 โมงครึ่ง ออกไปเดินค้นหาน้องชมพู่ โดยไม่ได้ไปกับกลุ่มไหน ดังนั้นเมื่อมีคนพบตอนประมาณ 4 โมงเย็น จึงไม่น่าแปลกใจอะไร แสดงว่าลุงพลไปเดินค้นหาจริง 2. ภาพถ่ายที่มีการถ่ายไว้ เป็นการถ่ายเล่นเพียง2ภาพ ลักษณะคนเดินกระจายกัน แม้ไม่มีภาพลุงพลก็ไม่แปลก เพราะกล้องไม่สามารถเก็บได้ทุกมุม ลุงพลอาจจะไม่ได้เดินร่วมกับกลุ่มนี้ อาจเดินเพียงลำพัง แยกจากกลุ่มนี้ หรือเดินนอกรัศมีกล้อง จึงไม่ปรากฏตัวในภาพ 3. การที่พยานเห็นลุงพลเดินเหม่อลอยตอน 4 โมงเชิงเขา และเห็นเหม่อลอยที่สวนยางใกล้บ้านตอน 4 โมงครึ่ง แม้ลุงพลจะไม่ได้ยินหรือหันมามองก่อนเดินจากไป นั่นย่อมแสดงว่าลุงพลเดินเหม่อลอยเกือบตลอดเวลา เพราะน่าจะครุ่นคิดถึงน้องชมพู่ที่หายตัวไป 3. ถุงกระสอบดังกล่าวตามภาพเป็นถุงใส่ปุ๋ยโดยพยานเดินไปเหยียบมีปุ๋ยทะลักออกมาจึงไม่ใช่ถุงใส่น้องชมพู่แน่นอนปัจจุบันผ่านมาเกือบ9 เดือนถุงปุ๋ยดังกล่าวก็ยังอยู่ที่เดิมตามภาพถ่ายที่อมฤตได้ถ่ายไว้ถ้าเป็นถุงใส่น้องชมพู่ทำไมจึงมีปุ๋ยทะลักออกมาแถมยังทิ้งไว้ที่เดิมจนถึงปัจจุบันสรุปได้ว่าความสงสัยของข่าวมันไร้สาระในเชิงรับฟังพยานหลักฐานเพื่อยืนยันว่าลุงพลเป็นผู้ต้องสงสัยแต่ยิ่งทำให้ห่างไกลจากผู้ต้องสงสัยไปทุกที นี่คือเหตุผลว่าทำไมสื่อพยายามชี้นำให้ตำรวจจับลุงพลแต่ทำไมตำรวจจึงไม่เล่นด้วยเพราะมันไม่มีเหตุผลหรือหลักฐานเพียงพอตามที่สื่อชี้นำไงครับ
หากมีอะไรอัปเดตจะมาเล่าสู่เพื่อนๆฟังอีกนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ